สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้มะลุงจะพามาทำเมนู ปีกไก่ผัดใบโหระพา สูตรนี้อร่อยแล้วก็หอมเข้มข้นมากๆเลยนะคะทุกคน ทำทีไรไม่เคยพอ ข้าวหมดหม้อทุกรอบเลยค่ะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ มาดูในส่วนของวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบก็จะมีปีกไก่บนค่ะ ใบโหระพา พริกสด พริกแห้ง กระเทียมนะคะ น้ำมัน น้ำตาลทราย ผงชูรส ผงปรุงรส น้ำมันหอย น้ำปลา นำปีกไก่มาคลุกเคล้ากับเกลือ ใส่เกลือลงไปได้เยอะๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเค็ม อ่า คลุกให้ทั่วดีเลย พอคลุกได้ทั่วดีแล้วก็ล้างให้สะอาด จากนี้เอาปีกไก่มาบ้างสักหน่อยนะคะ เวลาผัดจะได้สุกได้ง่าย แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆซึมเข้าเนื้อได้ดีต่อไปมาตำในส่วนของเครื่องแกง เครื่องแกงก็จะมี พริกแห้ง พริกจินดาแดง แล้วก็กระเทียมนะคะ ตำทุกอย่างให้ละเอียด ในส่วนของความเผ็ดก็ปรับเอาตามชอบ นำทุกอย่างที่เราตำไว้เมื่อกี้เอาลงไปผัดกับน้ำมันให้หอม ผัดให้ออกกลิ่นดีซะก่อนนะคะ จากนี้ใส่ปีกไก่บนลงไป ผัดปีกไก่ให้หนังตึงซะหน่อยนะคะ แล้วค่อยปรุงรสชาติใส่น้ำล้างครกลงไปสักหน่อย เอาแค่พอท่วมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แม่ลุงก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ปีกไก่บนเนี่ยสุกแล้วก็มีความนุ่ม ตอนนี้กลิ่นหอมออกทะลุฝาหม้อแล้วค่ะทุกคน ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ ปีกไก่ก็สุกนุ่มดีแล้วนะคะ ชิมรสชาติได้ตามชอบเลย พอได้รสชาติแล้วก็ใส่เป็นใบโหระพา ผัดใบโหระพาเอาแค่พอสลดนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูปีกไก่ผัดใบโหระพา รสชาติครบเครื่องครบรสนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นใบโหระพามากๆ ไก่เนื้อนุ่มละลายในปาก รับรองข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะคะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ